ยินดีที่ได้รู้จักนะเขาชื่ออากิมินะเรียนอยู่ศิลปศาสตร์เอ้ยเรียนอยู่นานาชาติธุรกิจการบินนะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยอ่ะตบมือให้ครั้งหนึ่งครับอ่าก็วันนี้พี่ได้รับมาหน้าที่มาสอนภาษาญี่ปุ่นกับพวกเราเนาะแต่ว่าภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องเริ่มต้นพื้นฐานเนี่ยมันอาจจะยากไปเพราะว่ามันต้องมีตัวอักษรทั้งหมด สี่สิบหก ตัวต้องเรียน แต่ว่าพี่รัดเลยนะเราจะใช้วิธีการเรียนโดยเรียนแบบภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะเดี๋ยวเราเริ่มต้นคำแรกกันเลยครับเดี๋ยวพี่อ่านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวให้พวกน้องอ่านตามพี่นะครับหนึ่งสองสามโอไฮโอโกไซมัสโอไฮโอโกไซมัสโอ้ยเสียงดีฮะอีกรอบหนึ่งโอไฮโอโกไซมัสท้ายที่แปลว่าอะไรเอ่ยเยี่ยมมากสวัสดี <laughs> มีตอนเย็นด้วยเหรอยังไม่เย็นสวัสดีตอนเช้านะครับภาษาภาษาญี่ปุ่นสวัสดีตอนเช้าพูดว่าอะไรเอ่ยเยี่ยมมากครับคำต่อไปหนึ่งสองสามกงนิจิวะกงนิจิวะอ่าเสียงแบบเซ็กซี่ด้วยคงนิจิวะนี่เซ็กซี่แล้วเหรอ <laughs> ไหนทายซิแปลว่าอะไรเอ่ยโอ้โหยอดเยี่ยมกระเทียมดองรู้ได้ยังไงเนี่ยสวัสดีฮะอ๋อเห็น <laughs> อ๋อมีพระอาทิตย์ใช่ไหมสวัสดีตอนบ่ายภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรเอ่ยเยี่ยมมากครับคำต่อไปคงบังวะคงบังวะทายซิแปลว่าอะไรรู้ได้ยังไงเนี่ยหน้าตาบ่งบอกถึงความมีความรู้มากเดี๋ยวนะอันนี้เรามีศิลปศาสตร์กับ ไอ ซี ที แล้วมีอะไรอีกมีบริหารด้วยใช่ไหมอ่าบริหารยกมือหน่อยให้พี่รู้หน่อยอ๋อด้านซ้ายนะโอเคครับโอเคอ่ะครับต่อไปฮาจิเมมาชิเตะฮาจิเมมาชิเตะมีใครรู้บ้างเยี่ยมมากยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะถูกต้องครับคำต่อไปครับสายโยนาระสายโยนาระรู้แน่นอนไปว่าลาก่อนแต่วันนี้เรายังไม่ลาก่อนนะครับผมลาก่อนภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะเยี่ยมมากคำต่อไปครับอาริกาโตโกไซมัสด้านหลังครับอาริกาโตโกไซมัสเยี่ยมมากมีใครรู้บ้างแปลว่าอะไรโอ้โหเก่งว่ะเก่งเก่งจริงๆโอ้ประทับใจสุดๆเลยอ่ะต่อไปครับอันนี้เราจะทำกิจกรรมร่วมกันเหลือเวลาประมาณแปดนาทีอันนี้เป็นเพลงที่